พวกเขาก็ถูกแบน ไม่ได้สิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลโลก เพราะการก่อสงครามขึ้น นี่คือความว่างเปล่าที่สูญเสียไปตลอด สอง ปีของการทำสงครามรัสเซียกับยูเครน สวัสดีครับพี่น้องชาวคมติดขอบทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ วันนี้กลับมาเจอกับบก.ไช้ใน episode ที่ สี่สิบสาม วันนี้เรามีเรื่องหนักๆนิดนึงครับ แต่ไม่ใช่แบกเหล็กแบกปูนนะฮะ แต่มันก็หนักพอสมควรกับความรู้สึกของสองชาตินะครับ นั่นก็คือเรื่องราวของรัสเซียและยูเครนในมุมของฟุตบอลนะครับ วันนี้แหละบก.ไช้ตั้งหัวข้อว่าเป็น สอง ปีที่ว่างเปล่าของวงการฟุตบอลรัสเซีย
Okay.
มันเกิดขึ้นหลังจากที่สงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนนะประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงกันครับที่มีปัญหากันนะเรื่องของปัญหาเราคงไม่ต้องไปพูดถึงนะครับ หลายคนคงจะทราบดีนะครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะอะไร แต่เอาเป็นว่าตลอด สอง ปีที่ผ่านมาครับหลังจากสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยมันทำให้รัสเซียนั้นสูญเสียโอกาสในเรื่องของการเล่นฟุตบอลทีมชาติของพวกเขาโดนแบนทันทีครับจากเกมแมตช์ระดับนานาชาติจำกันได้ไหมครับก่อนที่ฟุตบอลโลกจะเริ่มขึ้นตอนนั้นรัสเซียได้เพลย์ออฟด้วยนะครับฟุตบอลโลกที่กาตาร์นะครับแต่สุดท้ายพวกเขาก็ถูกแบนไม่ได้สิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลโลก เพราะการก่อสงครามขึ้นนะครับและหลังจากนั้นครับทางยูฟ่าก็รับช่วงต่อด้วยการแบนรัสเซียออกจากทัวร์นาเมนต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเนชั่นลีกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป รวมถึงในระดับฟุตบอลสโมสรอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูโรปาลีกหรือคอนเฟอเรนซ์ทีมจากรัสเซียไม่สามารถที่จะส่งทีมเข้าแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นนามทีมชาติหรือทีมสโมสรได้เลย จริงๆแล้วยูเครนก็ได้รับผลกระทบเช่นกันนะครับ การที่พวกเขาไม่สามารถใช้บ้านของตัวเองนั้นเป็นสนามรังเหย้าในการเล่นได้ ยูเครนปัจจุบันใช้โปแลนด์ครับเป็นสนามเหย้าของพวกเขาในการเล่นเนชั่นลีกมันเกิดในความเสียหายเกิดขึ้นครับ แต่วันนี้เราจะจับประเด็นของทีมชาติรัสเซียกัน
Okay.
สอง ปีที่สูญเสียไป รัสเซียสูญเสียทุกอย่างครับ โดยเฉพาะเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานของฟุตบอล อย่าว่าแต่ถึงทีมชาติเลยนะครับที่โดนแบนไปนะครับ ในระดับสโมสรเองรัสเซียเคยมีสโมสรที่ดีนะที่กำลังเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างทีมอย่างคาสโนดาเงี้ยที่เคยได้เล่นแม้กระทั่งฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่สุดท้ายพวกเขาก็ไม่สามารถต่อยอดไปได้เพราะการโดนแบนจากทางยูฟ่านั่นเอง และก็หลายทีมในรัสเซียครับที่มีเงินถุงเงินถังมีบรรดาสปอนเซอร์เนี่ยที่เข้ามาสนับสนุนโอบอุ้มก็ถูกถอนสปอนเซอร์ทั้งหมดและที่สำคัญเมื่อเงินมันหายไปครับบรรดาสโมสรต่างๆก็ไม่สามารถที่จะเก็บนักเตะชั้นดีไว้ได้ ก็จำเป็นจะต้องปล่อยนักเตะดีๆออกมา ตอนนั้นถือว่ารัสเซียที่แตกเลยครับ ยกตัวอย่างอย่างสโมสรคาสโนดาเนี่ยต้องปล่อยนักเตะฝีเท้าดีออกมาจากทีมถึง แปด คนไม่ว่าจะเป็นเลมี่คาเบล่าเกกอคิโชเวียกหรือจอห์นกอร์โดบานะครับนักเตะอย่างควิชาควารัชเคเลียเขาเป็นทีมชาติจอร์เจียแต่เล่นในรัสเซียก็ต้องโดนปล่อยตัวมาสุดท้ายได้ไปเล่นกับนาโปลีแล้วก็แจ้งเกิดได้ มันทำให้รัสเซียเนี่ยสูญเสียทุกอย่างไปครับทั้งสโมสรและก็ในระบบลีกของพวกเขา ปัจจุบันรัสเซียยังมีลีกอยู่นะครับแต่เล่นกันเองเตะกันเอง ไม่ได้มีการต่อยอดไปถึงในระดับทวีปอย่างฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคอนเฟอเรนซ์หรือยูฟ่ายูโรปาลีกเพราะฉะนั้นนี่คือความว่างเปล่าที่สูญเสียไปตลอด สอง ปีของการทำสงครามรัสเซียกับยูเครน ครั้งหนึ่งนะครับถึงมีความคิดเลยครับทางรัสเซียเนี่ยบอกว่าทางสหพันธ์ฟุตบอลของพวกเขาเนี่ยมองว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นถ้าเราอยู่ร่วมกับยุโรปไม่ได้เราย้ายเลยไหม <laughs> รัฐบาลเขาอาจจะคิดว่าเฮ้ยนั้นกูย้ายเลยแล้วกันกูอยู่กับ ทวีปอื่นเลยไหมและทวีปนี้ก็คือทวีปเอเชียชิบหายพอพอข่าวนี้ออกไปครับเอเชียก็สะดุ้งเลยโอ้โหรัสเซีย โอเคไม่เถียงครับพื้นที่ส่วนใหญ่ของรัสเซียที่ประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยพื้นที่เกิน เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ในเอเชีย แต่โอ้โหพวกเขาเหนือชั้นกว่าใครเยอะนะครับแล้วพอเรื่องนี้ออกมาเนี่ยบรรดาผู้บริหารที่เกี่ยวข้องกับฟุตบอลก็บอกว่าโอ้โหถ้าคุณย้ายมาอยู่เอเชียแม่งถอยหลังลงคลองเลยนะเกรดบอลก็ไม่ดีแต่รัฐบาลก็มองอ้าวมึงจะทำยังไงในเมื่อยุโรปเขาไม่เอาเรา แล้วถามเอเชียเขาเอามึงเหรอ <laughs> นะซึ่งตรงจุดนี้ก็ อีหลักอีเหลื่อครับรัสเซียก็ไม่ได้ย้ายมาครับตอนนี้รัสเซียทำได้อย่างเดียวครับคือการโอนอ่อนหรือว่าอ่อนน้อมถ่อมตนในการไปคุยกับยูฟ่าแต่ ถ้าตราบใดที่ สงครามมันยังไม่จบเนี่ยยังไงซะยูฟ่าคงไม่ใจอ่อนแน่ๆ โชคดีหน่อยครับที่ฟีฟ่าเนี่ยยังคงไม่ตัดรัสเซียออกจากสารระบบของฟุตบอลระดับโลกยังมีการคิดฟีฟ่า World Ranking อยู่แต่พวกเขาก็ต้องอุ่นเครื่องกับทีมที่จำกัดจำเขียนเหลือเกินทีมที่เป็นพันธมิตรของพวกเขาถ้าเป็นทีมของอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยรัสเซียเล่นไม่ได้แน่ ถึงขนาดรัสเซียเคยมาเตะเวียดนามก็มานะคือจะเตะกับไทยด้วยนะเสือกฝนตกซะก่อนก็เลยไม่ได้เห็นไทยเตะกับรัสเซียนี่ครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นและจากนี้ไปคงต้องดูครับว่า อนาคตของรัสเซียจะเป็นอย่างไรจากนี้ว่างเปล่าจริงๆครับยังไม่รู้เลยว่าทีมชาติรัสเซียชุดนี้ จะกลับมาโลดแล่นในฟุตบอลระดับเมเจอร์ได้อีกครั้งเมื่อไหร่ นั่นอยู่ที่สงครามจะจบเมื่อไหร่เท่านั้นเองแหละครับ ติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์กดมันทุกอย่างที่คุณมีนะครับเรื่องราวกีฬาเป็นเรื่องที่คุณต้องรู้ครับ